สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรมาที่สถานีรถไฟวิหารแดงค่ะ เพื่อที่จะมารอขบวนรถสินค้าที่วิ่งผ่านสถานีรถไฟวิหารแดงไป ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นค่ะ ก็มีคนมาเดินนะคะ ออกกำลังกายกับวิ่งออกกำลังกายค่ะ เพราะที่สถานีรถไฟเนี่ยเงียบสงบดี ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะคะเนี่ย มีผู้ชายอยู่คนกำลังเดินค่ะ เขาจะมาเดินทุกวันเลย เพื่อออกกำลังกายเขา แล้วถ้ามีด้านล่างนู้น ด้านล่างตรงถนนนั่นก็จะมีคนวิ่ง แล้วก็คนเดิน ตอนนี้ที่สถานีรถไฟวิหารแดงนะคะ ก็มี รถขบวนสินค้า ที่ทุกไม้หมอนรถไฟมาค่ะ หมอนรถไฟนะคะ มา หลายอันเลยก็มาเรียงกันอยู่ เขาคงจะมาทำซ่อมแซม รางรถไฟนะคะ เดี๋ยววันนี้ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นรถไฟค่ะ เดี๋ยวพอตอนที่รถไฟมาเดี๋ยวย่าพรจะขยับไปตรงหน้าสถานี ตอนนี้รถไฟยังไม่มานะคะย่าพรก็นั่งเล่นอยู่มุม ของสถานีก่อน เดี๋ยวพอรถไฟมาย่าพรจะไปที่สถานีรถไฟค่ะ จะไปถ่ายตรงนู้น สถานีรถไฟวิหารแดงนี้จะไม่มีรถไฟ ที่โดยสารนะคะ จะมีแต่รถไฟขบวนสินค้าเนี่ยผ่านอย่างเดียว เขาก็จะวิ่งจากภาคตะวันออกไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็กลับมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปภาคตะวันออกเท่านั้นแหละค่ะ ก็จะผ่านสถานีรถไฟวิหารแดงนี่นะคะ ถ้ามาจากทางภาคตะวันออกมาผ่านสถานีรถไฟวิหารแดงก็จะไปวิ่ง เข้าไปทางอุโมงค์รถไฟพระฉายค่ะ แล้วก็ไปทางแก่งคอยแล้วก็เลยตัดไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ถ้าเกิดมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ต้องมาผ่านอุโมงค์รถไฟพระฉายก่อน แล้วก็มาสถานีรถไฟวิหารแดง ท่านผู้ชมก็คอยดูนะคะ อีกสักพักใหญ่ๆค่ะ จะมีขบวนรถไฟผ่านมานะคะ ขบวนรถไฟนี่จะบรรทุกแต่ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบขนส่งสินค้านะคะ ส่วนมากจะเป็นถังน้ำมันค่ะ ที่ย่าพรเคยเห็นมานะคะ ที่เคยมาจอดที่สถานีรถไฟวิหารแดงอ่ะ ที่มาจอดทิ้งไว้เนี่ยก็เป็นถังน้ำมันที่บรรจุน้ำมันเท่านั้นแหละค่ะ ที่วิ่งผ่าน แต่อย่างอื่นย่าพรยังไม่เคยเห็นนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะ รถไฟก็ใกล้จะมาแล้วนะคะ ย่าพรก็กำลังดูอยู่ ท่านผู้ชมก็ดูตามไปนะคะ สถานีรถไฟวิหารแดงเนี่ยเงียบสงบค่ะ แล้วก็ร่มรื่น แล้วก็สะอาด ตอนเย็นๆหรือตอนเช้าก็จะมีประชาชนมาออกกำลังกายกันเยอะแยะหมดค่ะ หลายคนเลยเพราะว่ามัน ไม่มีรถมาพลุกพล่าน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาที่รถไฟมาแล้วนะคะ ย่าพรก็คอยอยู่ที่หน้าสถานีค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่จอดนะคะ เขาก็จะวิ่งผ่านไปเลย วิ่งผ่านไปพระฉาย ขบวนรถไฟนี้มาจากทางภาคตะวันออกนะคะ จะผ่านรถ สถานีรถไฟวิหารแดงค่ะ เป็นขบวน เป็นถังน้ำมันนะคะ เป็นถังน้ำมันที่ยายพรเห็นเนี่ย ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ใกล้จะมาถึงแล้วค่ะ เวลาเขาผ่านมาเนี่ยเขาก็จะ มากันหลาย ถังน้ำมันเนี่ยก็เป็นหลายโบกี้นะคะ เยอะแยะไปหมดเลย ยายพรก็เรียกไม่ถูกหรอก แต่เวียนนั้นถังนอนเนี่ยมาถึงแล้วค่ะเนี่ย กำลังเห็นอยู่แล้วค่ะ เขาก็จะวิ่งอย่างนี้ค่ะ วิ่งไม่ไหว เขาก็วิ่งไปเรื่อยๆค่ะเนี่ย แล้วก็เป็นถังน้ำมันค่ะ ถังน้ำมันนั้นยายพรอ่านดูว่าเป็นของบริษัทปตท.ค่ะ นี่ก็มีถังที่1นะคะ ก็ถังที่2 ถังที่3 ที่4 ที่5 ที่6 ที่7 ที่8 ที่9 ที่10 ที่11 ที่12 ที่13 ที่14 ที่15ที่16ที่17มีถังน้ำมัน17ค่ะ17ถังค่ะถังยาวๆนี่แหละ บรรทุกน้ำมันนะคะ18เลย อันนี้18แล้วเป็นที่18เขาก็จะเขียนการปิโตรเลียม ก๊าซปิโตรเลียม ไวไฟ เป็นของปตท.ค่ะ วิ่งผ่านไปแล้วค่ะตอนนี้ก็ผ่านไปทางนี้ก็อีกสักพักหนึ่งเขาก็จะไปผ่านอุโมงค์รถไฟพระฉายนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพรช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ย่าพรบ้างนะคะ